ณที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวบุษณี ชิดเชื้อ พัฒนาการอำเภอวังวิเศษ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังวิเศษ นำคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ ปี 2568 บ้านทุ่งแคสูง หมู่ที่ 2 ตำบลเขาวิเศษ จำนวน 15 คน ไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบที่บ้านบางนุ้ย หมู่ที่ 6 ตำบลสิมปุด อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยมีนายมนทาคงกระพันธ์ ประธานกองทุนแม่ให้การต้อนรับซึ่งมีประเด็นการศึกษาดูงานที่สำคัญดังนี้ 1. รูปแบบการบริหารจัดการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบ 2. กิจกรรมด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านกองทุนแม่ 3. แนวทางการพัฒนาและแผนการดำเนินงานของหมู่บ้านกองทุนแม่ 4. การจัดกิจกรรมสมทบทุนของหมู่บ้านกองทุนแม่ทุนศรัทธาทุนปัญญา เพื่อให้หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด
ทั่วกัน ชุมชนหมู่บ้าน ทุกคนมาร่วมแรง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง